สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
มาแล้วพี่พีชมาแล้ว
อ๋อไปซื้อยาเหรอที่ไหนอะ
บูทบูทบูท energy energy energy
หนูหนูมางานทุกวันอาจจะ
หล่อมาก พี่พีทไทยมันเหรอ คือนึกยังไงอยากกินยำหน่อยขอถามหน่อย
ไม่คราวที่แล้วที่เรามากินแล้วมันอร่อยจำได้ไหมคิวมาไหม
คือหนูชอบกินเบิร์นบุษบาอยู่แล้วแต่พี่พีทไม่กินเผ็ด
ไม่คราวที่แล้วอ่ะทุกร้านปิดหมดร้านเนี้ยรับออเดอร์
แล้วมากินกับใคร
แล้วเมื่อกี้ลงมาสามทุ่มอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะมีไม่กี่ร้านที่รับออเดอร์ก็เลย
ปกติพี่พีทมันจะไม่กินส้มตำเวลากินส้มตำพี่พีทจะหน้าบูดหน้าบึ้ง
มาม่ามาม่า
และอร่อยของพี่พีทคือมาม่าพี่พีท
ใช่ จริงๆที่ทำมาม่าผัดแห้งอร่อยมาก
ไหนพวกวันไหนทำให้กินได้ไหม อันดับแรกซื้อเตาก่อนเนาะ
บ้านพี่มีเตา
กระทะมีไหม
มีพี่จุ๋มซื้อมาแล้ว
อ๋อไม่มีไม่มีแค่อะไรนะคะหม้อหุงข้าว
ตอนนี้ไม่มีแค่มาม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับซื้อมาเต็มบ้านนะทีเนี้ย ไม่ เฮ้ย ทุกคนแม่พี่พีไม่มีมาม่ามีเมื่อวานหนูเปิดตู้อยู่มาม่าชั้นบน
ไม่มีหมูสับ
ไม่มีหมูสับ
มีแต่ต้มยำ
เขาบอกว่าหล่อมากหล่อจริง ขอบคุณค่ะ ไม่เจอพี่แพรหรอ
แกไปกินบุฟเฟ่ต์ครับ
ฮงแด
ใช่ปะ
พี่นิด้าบอกว่าเอาไหมพี่พีท
ฮะตอนแรก
บ้านพี่พีทมี
วันวันวันเนี้ย เออจะได้มาเจอกันแล้วกับทุกคนแต่ว่า อีเวนต์ตอนแรกเขาจัดจะจัดเย็นหน่อยกันหนึ่งแต่เขาบอกว่าเขาขอเปลี่ยนเป็นบ่ายสอง
เขาขยับมาเวลาเดียวกัน ใช่มาเวลาเดียวกัน
เออแล้วเราก็เลยรับไม่ได้ ประมาณนั้นก็เลย
อดไปเซตาฟิล
คราวหน้าคราวหน้า แต่ว่า
แต่ว่าเราก็ไปลาดพร้าวไง
ปูบอกว่า พี่ปูบอกว่าวันที่
มิซูบิชิเหรอ
ไม่สิบสามน่าจะมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์
สิบสามเดือนหน้าฮะ
สิบสามเดือนหน้าครับ
มกราเอ้ยไม่ใช่กรกฎา
ต้องไปชลบุรีวันที่สิบสอง สิบสอง อร่อย
สิบสามไปในฐานะอะไรคะหมายถึงว่าแบรนด์อะไร
เขายังไม่ firm แต่ว่าเดี๋ยวรอ firm ก่อนเดี๋ยวบอก
อ๋อโอเค ไปชลบุรี
ตาบวมไหม
ไม่บวมไม่พี
บวมนะ
บวมเหรอมาพี่พีเป็นคนมีถุงใต้ตาอยู่แล้ว
ไม่ไม่ข้างบน
พี่พีแค่อายุเยอะแล้วแล้วเปลือกตาหนาขึ้น
แรงมากจริง คือแรงมากจริงจุด
คือไม่เห็นบวมคือพี่พีก็น่า
บวมวันนี้ตาพี่พีดูบวม
ทุกคนบวมอีกแล้วเหรอ
ช่างมันเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
หอ แรงมาก
กินนี่ไหมกินนี่ไหม
พี่พีไม่ไม่มีใครกิน
เหมือนพี่บุ๋มสั่งไปปะอ้าวพี่บุ๋มไม่สั่ง
พี่
พี่บุ๋มไปอยู่บูธใช่ไหมเดี๋ยวเดินมานะ
ไม่ใช่บูธนี้นะ
นี่ไง
ไม่ใช่บูธนี้ มาแล้ว พี่พีเขินไง
พี่น้ำเปล่าวะ
อันนั้นเปล่า พี่พีเข้าใจคนละบูธไอคิวแรงมาก
สั่งให้ยัง ใช่เหรอ สั่งอะไรจ๊ะ
เอ้าไม่อ่านไลน์
อ้าว ยาดม อ๋อโอเค
หรอบีบอกว่าพี่พีตาบวมอุ๊ย
ตาบวมไหมตาบวม
อะไรใหม่ๆอีกแล้วว่า
อะไรใหม่
ยาดม
สิบสองมาชลบุรีที่ไหนไม่รู้เลยถามป้าสิบสองที่ไหนอะ
สองเดือนหน้าเหรอ กินโค้กกันโค้กป่ะกินโค้กไง
ไอคิวก็ไม่ทราบ
เอาเหรอเอาอันก่อนเอาก่อน ยำหอยแครงสั่งไปยัง ยัง
เรา
ยำหอยแครงปลาร้าใช่ไหม
ทุกคนไปแล้วนะบาย
เส้นเล็กแล้วก็เกี๊ยวกรอบ
พี่พี bye bye แล้วเห็นไหม
เส้นเล็ก
ลงแล้วนะลงจริงแล้วนะบ๊ายบาย
แ
เออที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ ชลบุรีคือกว้างเกิน คือบ้านไอคิวหรือเปล่าชลบุรี
เอาเกี๊ยวกรอบไหมพี่บุ๋ม
หมายหมายถึงว่าวันที่ไปอีเวนต์ใช่ไหม
ใช่
สนาม สนาม drift ไม่ใช่สนาม drift สนาม
อะไรหนองค้อปะ
test drive เอ่อ อะไร
สนาม
อะไรคอคออ่ะ
หนองค้อ
หนองคอ
เทสไดตอนกลาง
หนองคอโอ้ยขายบ้านไอคิว หรือเปล่าวะ
อยู่ศรีราชาครับ
เออหนองคอเหรอ อ่านั่นแหละค่ะทุกคนตามนั้น